เตียงโดนบล็อก
เตียงนอนสองชั้น นิยมกันในต่างประเทศเพราะอากาศหนาว บ้านเราก็เอาเข้ามาไว้เช่นเดียวกัน คนที่นอนอยู่ข้างบนก็ลอยเท้งเต้ง คนที่นอนอยู่ข้างล่างก็ถูกข้างบนกดทับ ความรู้สึกของผู้ที่นอนอยู่ในเตียงทั้งสอง จะไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นัก ยิ่งถ้าหากว่าสามด้านติดผนังอย่างนี้ด้วย ยิ่งเป็นการทุกข์หนักเข้าไปใหญ่เลย เพราะไม่มีช่องทางในการทำมาหากิน เขาเรียกว่ามีทางออกทางเดียว one way out คือออกได้ฝั่งเดียว จะไม่คิดทำมาหากิน จะไม่คิดจะทำงาน เพราะไม่รู้จะทำอะไร พ่อแม่ที่ให้ลูกนอนอย่างนี้ ลูกจะเลี้ยงไม่โตค่ะ สุขภาพก็เสียด้วย ทำอะไรติดขัดไปหมด ต้องขยายออกมา เตียงสองชั้นเช่นเดิม ขยับออกมาให้พ้น จากผนังสองด้าน แต่หัวเตียงยังคงต้องชิดอยู่ค่ะ ขยับให้พ้นแนวทางเดินหรือประตูหน้าต่าง การนอนก็จะดีขึ้น จริงอยู่ เตียงสองชั้นเนี่ยลงทางเดียว แต่ก็ไม่น่าจะติดกำแพง เพราะการนอนติดกำแพงมากเกินไปจะทำให้เป็นโรคผิวหนังค่ะ เกิดผื่นคันโดยไม่ทราบสาเหตุ ต้องขยับออกมาค่ะ
ห้องนอน หัวเตียงมีหน้าต่าง
การนอนที่มีประตูหรือหน้าต่างอยู่ในตำแหน่งที่หัวนอน เขาเรียกว่านอนหัวลอย หรือหัวโล่ง ลมที่พัดเข้ามาทางหน้าต่างหลายคนคิดว่าช่วยให้เย็นในขณะหลับไม่จริงค่ะ อันตรายมากเลย คนนอกบ้านจะมองเห็นคุณถ้าคุณเปิดหน้าต่างนอน ลมจะพัดเอาเชื้อโรคและฝุ่นละอองเข้ามา ถึงแม้คุณจะปิดม่าน เสียงหวีดหวิวของสายลมที่เข้ามาในช่องหน้าต่างนั้นน่ะ ก็ยังรบกวนการนอนหลับของคุณ แล้วยิ่งมีแนวประตูเนี่ย อยู่ด้านข้างด้วยแล้วเนี่ย ยิ่งเสียหายมากขึ้น ชีวิตคุณจะไม่พบกับความสำเร็จ คุณไม่มีสมองที่จะคิดอะไรด้วยตัวเอง ต้องอาศัยสมองคนอื่นเขา แล้วยิ่งมีหิ้งพระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่ในห้องนอนด้วยแล้ว การกดทับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นจะเพิ่มมากขึ้น ทำให้คุณเนี่ยต้องวอนขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยอยู่ตลอดเวลา มีผลร้ายมากกว่าผลดี ลองจัดใหม่สิคะ หาม่านสวยๆ จะเป็นม่านสองชั้น ชั้นหนึ่งโปร่ง ชั้นหนึ่งทึบ หรือม่านโปร่งชั้นเดียวก็ได้ค่ะ กั้น ในช่องทางเดิน ระหว่างประตูกับเตียง ระหว่างหน้าต่างกับเตียง ระหว่างพระกับเตียงที่คุณนอน คุณจะรู้สึกอบอุ่น คุณจะนอนหลับสบาย หัวเตียงเนี่ยตั้งให้ชิดข้างฝาไป ฝาด้านหัวเตียงเราห้ามแค่ทิศตะวันตกที่เป็นด้านนอกของบ้านเท่านั้น ถ้าตะวันตกนั้นเป็นในบ้านก็ไม่มีผลเสียค่ะ
ห้องนอน เตียงไม่เหมาะสม
การที่ทำหัวเตียงด้วยไม้ระแนง เป็นซี่ๆจะเป็นซี่ตั้งหรือซี่ขวางก็ตาม คนนอนเนี่ยจะมีโรคปวดศีรษะมันถูกไม้ตีหัวอยู่ตลอดเวลาปวดเจ็บไปหมด นั่นคือกระแสลมที่พัดผ่านซี่ไม้นั่นเอง ควรจะกรุ ควรจะทำให้ทึบ แล้วการนอนลอยอยู่กลางห้อง ก็เป็นสิ่งที่ทำให้คุณเหมือนถูกปล่อยเกาะ เกิดความว้าเหว่ เกิดความไม่แน่ใจในชีวิต ถ้าหากมีโคมไฟส่องลงมากลางเตียงด้วยยิ่งแล้วใหญ่เลย ในช่องท้องของคุณจะไม่ดีเลย ปวดท้องแน่นท้องท้องอืดท้องเฟ้อ ไปเรื่อย เราลองมาเปลี่ยนใหม่ดีไหมคะ กรุผนังพนักหัวเตียง ด้วยผ้าหรือด้วยวัสดุอื่นใดก็ได้ค่ะ ที่ไม่หยาบจนเกินไปนะคะคุณยังนั่งพิงหัวเตียงได้นะคะนอนลงไปหัวกระแทกก็จะไม่เจ็บ แล้วก็ย้ายเตียงให้ใกล้ผนังแต่ไม่ชิดผนังนะคะ ต้องไกลจากผนังอย่างน้อย1 คืบแล้วก็ไม่ไกลจนเกินกระทั่งมือเอื้อมไม่ถึง คุณก็จะพ้นจากโคมไฟกลางห้องนะคะได้ที่พักพิง ไม่ปวดหัวอีกต่อไปแล้วค่ะ
ห้องนอน หัวเตียงมีประตู
หลายคนนอนในผนังด้านที่มีประตู ประตูนั้นก็จะเปิดเข้าสู่ทางด้านศีรษะ กระแทกประตูบ้างกระแทกผนังบ้าง คนที่นอนลักษณะนี้มีความรู้สึกอย่างหนึ่งก็คือไม่เคยได้รับเกียรติจากใครเลยในทุกคนทุกแห่งที่คุณไป เป็นการที่ทุกข์ทรมานจิตใจ เสียงลมที่หวีดหวิวเข้ามาใต้ประตูทั้งลมร้อนลมเย็นก็คือทั้งคำชมคำด่าก็จะปลิวเข้ามาสู่หูคุณตลอดเวลา ควรจะย้ายค่ะ ย้ายหัวเตียงไปด้านที่มีผนังทึบ บนผนังนั้นไม่น่าแขวนรูปหรือสิ่งอื่นใดไว้เลย จัดห้องสมัย ตามรูปที่คุณเห็น คุณจะรู้สึกดี วัสดุแล้วแต่ที่คุณมีไม่จำเป็นต้องหาซื้อใหม่ค่ะ คุณจะพบกับช่องทางในการดำเนินชีวิตที่ดีขึ้น ได้รับการยกย่อง จาก ลูกน้อง แล้วก็ได้รับคำชมจากเจ้านายค่ะ
ห้องนอน เตียงอยู่กลางห้อง
เตียงที่ตั้งอยู่กลางห้อง ก็ว้าเหว่พอละ ยังมีประตู นะคะที่พุ่งเข้าสู่ศีรษะอีก ความคิดสับสน ไม่ต้องการตื่น อยากจะนอนจมอยู่ในที่นอนอย่างนั้นแหละ คันออกจากบ้านไปแล้วก็ไม่อยากจะกลับเข้าบ้านอีก ไม่ย้ายเตียงก็ไม่รู้จะว่าอย่างไรแล้วล่ะค่ะ คุณเห็นในภาพ ความมั่นคงจะเกิดขึ้นกับคุณ ชีวิตคุณจะดีขึ้น แล้วก็มีความสุขขึ้นค่ะ
ห้องนอน ตู้อยู่ปลายเตียง
เตียงนอนที่มีตู้เสื้อผ้าอยู่ปลายเตียง แล้วตู้นั้นใหญ่ จะมีกระจกเงาหรือไม่มีก็ตาม เวลาคุณนอนลงไปเนี่ย คุณจะรู้สึกเหมือนคุณเห็นของหนักๆเนี่ยลอยเข้ามาทับตัวคุณตลอด อีกทั้งบานตู้เนี่ยก็มีลักษณะพอดีกับตัวคุณเลย คุณจะรู้สึกป่วย คุณจะรู้สึกหดหู่ คุณจะรู้สึกเหมือนคุณอยู่ในกล่อง ต้องย้ายใหม่ค่ะ นะคะ ย้ายเตียง ย้ายตู้สมัย ใช้ภาพที่คุณเห็นเนี่ยเป็นแนวทางในการย้าย แล้วคุณจะรู้สึกดีขึ้นค่ะ อาการเจ็บไข้ได้ป่วยจะหายไป
ห้องนอน